ครับ สวัสดีครับ
น่ะ
หวานเหรอ
วันนี้ก็หลานๆก็มานะครับ
ตามากินข้าว
ครับ
ตากันลงไป
พี่น้องทั้งไหนจะวะพี่น้องทั้งไหน
กินเขาครับ
ตากันว่าเอฟซีว่ามากินข้าวเลยเอฟ
ไม่ได้
มาเด้อ FC เด้อกินข้าวน้ำน้ำหลานสาวหลานเอ่อเขยตาเด้
ซีเลย
กินแล้วก็อันนี้นั่น
อ
กินเขาครับผม
เออ
กินแล้วก็กินน้ำก็แนมเห็นรถมานั่นแหล้ว
บอก
อือ
อืม
จะมาฟักเขาก็บ่ต้อง
เอาว่าไปเรื่อยๆทางนี้ข้อยก็บ่เคยมาจักเทื่อข้อยว่าเคยแต่ขวมหวยเบิ่งใต้มัน
รอที่ดู
แม่น่ะเดี๋ยวตั้งว่า
อืม
บอกกันอยู่กับพ่อเฒ่านี่แต่ที่เฮาว่านี่บ่มาพี่แน่เนาะเฮ้ยมาพี่แน่เนาะมันมีถั่วขอนย่างมีอันนั้น
เอาสมัยอัน อันสมัยเฮาเฮาแก่มันน่ะนะประทาง อ่าเฮาอัน
แล้ว
อยู่
อ่า
มาจะกี่ขวมหวยเบิ่งใต้มัน
อืมย่างน้ำเนาะเนาะแต่เก่า
อืม
อืมยังงามขวมน้ำมาก
หนูบ่เคยมาเสือไก่แห้ง
อืมน่ะจังซั่นแหละ
แม่ไก่บ่แม่จัก
จะมาเคยมา
ไปโลดว่ะ
วัดถ้ำภูผาแอก
อืมนั่นแหละ
มันบ่ไกลดอกให้คันมาคันมาเหิงมามาแรกๆไปไสคือเก่าไกลคันเฮาไปทีแรกนะคือไกล
ปีใหม่ให้มาอีกปีใหม่
อืม
อันเฮ็ดบุญมื้อใดวะ
โอ้
ให้ลูกเฮ็ดบุญ
เฮ็ดบุญนั่นเศร้าหก
ยี่สิบหกบ่
เศร้าหกเศร้าเจ็ดอัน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 ถวาย
พาร่องเพิ่นมานอนเถียงนาหน่อยเด้อ
เออ นี่นาช่องเขาก็เอามาให้อยู่
ยังบ่นก
อืม
มานอนอันเอาเลขจักคืน <laughs>
อืม
เฮ้ยอยู่ครับมาถูกปะ
มานอนนำมานอนนำพ่อใหญ่
ว่าหนาวเด้
มาถูกปะ
ฮะ
ท่านว่าเนาะหนาวบ่
อืมหกชั้นว่า
มันก็หนาว
หนาว
มื้อนี้เริ่มหนาวแล้ว
นั่นแหล้วหนาวก็ผิงไฟ
หนาวแล้วเด้
ผ้าห่มก็มีเนาะ
จำได้เดียว
มันนี่มันนี่ยี่สิบเอ็ดป่ะ
ท่านว่าเป็นอะไร
พอดีอันไอ้อันนั่นพอดีอันไอ้ลอยกระทง
อีแม่
อืม
ยายพาวัวเข้ายิ้มหาย่านบ่ได้มาอยู่
อืม
มันว่ามันหาบ่
อืม
นอนสอง
ยิบยิบโมงนี่มือบุญบ่ค่ะ
เอออยู่ใส่ซอง
ยี่สิบหก
มายาย
นั่นในกระตา
อืมเอาซองมาจ้ะ
เอาเอาเอาซองเอาซองมาซองเฮ็ดบุญหาน้องชมพู่
เออเออเออ
อืม
อันเศร้าหก
นี่มาท่าที่หา
อืม
เศร้าเจ็ดอัน
ไม่ได้มาเขาโรงพยาบาลเขาโรงพยาบาลเขานอนโรงพยาบาลเนี่ย
อันนั้น อืมสิไปพาอันนั้นมันเป็นจังไหนจังไหนพา
หรอ
มันยางไม่ได้ยังเห็นเหรอ
อยากมาอยู่เด้คิดว่าอยู่เด้
มันกอกมันกอก
คนคือว่าวันที่สิบสี่ท่านว่า
ไผมา
เป็นม่วน
ยิบยิบหก
ไผมา
ยิบหกเดือนหน้าเดือนหน้า
ยี่สิบหก ยี่สิบหกมือลงอันกองบุญอันไม่ยี่สิบเจ็ดนั่นก็ถวาย
อืมอืม
บุญนี่ยังนอนเกินบุญอาถาบอก
เฮ็ดบุญหาเฮ็ดกองบุญ
เฮ็ดกองบุญหาน้องชมพู่ซื่อๆนี่
บุญอาถานี่แหละเนาะ
อืม มันขา
แม่นบ่ยายเนาะ
อืมบ้านน้าบ้านทุกฝ่ายเอิ้นบุญแจกข้าว
เอาไปให้ลุงกาดน้ำ
อืม
มันก็สิเป็นจังซั่นแหล้ว
อืม
ให้ลุงกาดน้ำมันตัดไว้ไปฝากลุงกาดอยู่
จ้า
เออเพิ่นโทรมาอยู่
เออ
อันโทรมาหาให้ข่อยว่าน้ำพ่อใหญ่เนี่ยข่อยว่าน้ำบ่าวอยู่อัน
เออจะอันนั้นอยู่
อันเบอร์โทรอันเก่าตัวเราให้โทรขอเปลี่ยนโทรศัพท์มา
นั่น
เป็ดซ่อง
อืม
เพิ่นยังอันโทรคุยนำกันอยู่เรื่อย
อืมอืมอืม
จังว่าอันเพิ่นจับไก่เอา อันคือว่าเฮ็ดอัน อันทาร้านมันคือตัวน้อยไก่ก็เฮาก็แจ้เนาะอืม
แม่ พฤศจิกาบ่แม่นธันวา
ไก่แจ้ล่ะ
ตั้งหยังว่าแม่
นางโลกว่า
พอดีอันอันนั้นแล้วพอดีอัน
นางโลกว่าโอ้ย แม่ขาถูเขากินไก่บ่ได้ว่าซะเออเดี๋ยวพ่อใหญ่จะหา
อ๋อ
พอดีอัน
ปลาสู่กินนะ
ไอ้ลอยกระทง
เดี๋ยวบ่ได้กอได้ได้แถววังเกาะ
เพื่อได้มาบ่ได้มาก็ฝาก
มีหมอลำพร้อมเด้
ไว้หั่นละ
เออมีหัวลำพร้อม
เออ
ข่อยจะข่อยบ่ได้มากกลางลูกมา
ยายบ่แม่นบ่แม่นวันพฤศจิกาแม่นธันวา
เนี่ย
มันยังอยู่หึงอยู่เด้
คนละเดือนกัน
ออกพรรษาแล้วอิหยัง
ว่า
นี่เดือน
แล้วไป
ที่
หน้านี่
พุ่น
การนี่บ่
อืม
ตรงกับวัน
แสดงอะไรมาท่าน
ตรงกับวันจันทร์
แม่
ท่านว่าอะไรบ่รู้
มีเฮียเขาบ่มี
ลอยกระทงมือลอยกระทง
ตอนนี้พฤศจิกาอยู่
บ่
วันจันทร์วันวันที่
อืม
นี่ไหม
เท่าไหร่ก่อนแม่น
โอ้ยายพาท่านว่านี่อยู่พฤศจิกา
อืม
เดือนหน้านี่แหละ
เรียนว่าท่านว่าบ่
อืมอืม
ยังไงวันยี่สิบหกกับวันอาทิตย์
อืม
อืม
มีแต่ลูกสาวทั้งเบิดเนาะ
อืม
อย่ามันเถาะ
นั่นแหละ
แต่นั้น
นั่นแล้วคือเฮานี่ล่ะอัน
มันจะ
มันแต่ลูกสาวเลยก่อน
โอ้กลับเลย
มันจะว่าไง
สง่าผู้เดียวนั่น
เมื่อวานเมื่อวานเด็กหน่อยผู้ชายมาโอ้ยเบิ่งเอาอะไรให้เขาเด่น
ใจผู้เดียวก็
เอาเอาที่นอนนะให้เขาเล่นว่าอะไรว่า
เป็นผู้เป็นคนปานนี้ก็บ่ได้หนีจากพ่อจากแม่
โอ้ยจักแล้ว
หายากเด้อจังคนจังซี่
ลูกลูกผู้หญิงบ่ขี้ดื้อปานใด
อืม
เฮ็ดแต่มีใจค่ะ
พุ่นแล้วเขาก็อยู่อัน
แล้วบ่ได้อยู่นี่เห็นบ่
บ่
อยู่ใต้แบบ
อันยันบ้านเขาก็ยังอยู่อยู่นี่นั่น
อืม
แต่ว่าเขาก็ย้ายไปอยู่พุ่นย้ายเที่ยวไปเที่ยวมานั่นล่ะ
อยู่จำปาดง เที่ยวไปเที่ยวมาสองสามมื้อก็มาสี่ห้ามื้อก็มาเสาร์อาทิตย์ก็บางเทื่อก็มา
อันต้นนั้นต้นผลึกคือกกมาเด้อใหญ่นะคะไม่แม่นเนาะ
โอ้ยเจ้าจะสุ
อันนั้น
เจ้าเจ้าเจ้าจะสู่ถามมันชุ่มมันต้นเก่าน่ะมันเหี่ยวหมดแล้ว
กฐินเทพา
บ่
เนี่ย
เออ อันนี้กฐินแต่ผ้า
มันจะกินเทพา
กฐินแต่ผ้าอันทหารเอามาให้ปลูก
เป็นไงครับ
บ่
เออ
อันสระนี่ก็ทหารได้มาขุดให้
ต้นหลง
บ่นั่นบ่
เปิดเพลงพร้อมเปิดเพลงพร้อม
คือกินบานเลยค่ะ
เออกฐินแต่ผ้า
ถ้าเป็นงาตากของใหญ่
เป็นแก่นเป็นแก่นบักคักเลยอยู่
แก่นเขาได้กฐินเทพา
นี่ภาพกับเป็นแกน
แต่กี้ทหารให้ปลูกเบิ
เป็นร่องไม่ยุ่งอะ
ดทั่วนี่เดียว เพิ่นว่ามันเป็นราคามันเป็นราคาปลูกแล้วรถโอ้ย
มีจริงๆบ่
ไม่นี่ก็เอาไปเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์
แม่นมันงามแต่มันมันคือไม้ยูงนี่
ค่ะ มันแน่นมันแข็งมันหยัง
มัน
อืมมันเหลื่อมดี
อืมมันเป็นแกน
มันเป็นแก่น
ทาสีน่ะ
แกนร่องไม่ยุ่งเลย
เร็ว
อืม
ไปปลูกแล้วแม่
ผู้หลวงบัดนี้หลังผู้หลวงอะ
อืม
อืม
มันเดี๋ยวเห็นคักได้บาดนี้แต่เฮามามันแต่กี้บ่ได้เห็นเด้อข้าวปลาใหม่
นี่เราฟังเลยเนี่ยเจ๋ง
ถ้าประมาณไปเห็นไก่ปานนี้เลย
เออบาดนี้ได้เห็นไก่
ไอ้ที่กว่าก็ฝันเห็นไหมก็ฝันเห็นมันจะเป็นหลังผู้หลวงทางน่ะทางเห็นไม้ใจไอ้
นั่นล่ะอัน อันประทามเลยว่า
นี่เจ้าของจัด
ฝันเห็นเบิดประทามว่าฝันเห็นอัน
อืม
อันได้ไปหม้องนั้นโหโศกโหหยังก็ฝันเห็นว่าซะ
เอ้าฝันเห็นก็ฝัน เห็นฮอดผีประชาทางเมียฝันเห็นโกมังเดือไงแล้วก็ขามหวยบางใจไปนี่ มีกอไผ่มีอหยัง ฝันเห็นหมดอันหอมเลิกๆลงไปนี่ลง
เออตะกี้แม่ตะกี้มันมีก็บอกเรือได้เนาะอยู่ห้วยทรายวางนั่น
อืมอืมอืม
แล้วก็ห้องห้องตัวนี้ก็เลิกห้องห้องตัวเก็บหน้าบักหลบเนี่ยก็เลิกเลิกอีหลีเด้
ห้องเรื่องนั้น ไอ้ห้องหน้าห้องหน้าอันเข้าเอ็ดล้านแต่ละแต่เก้าล้านใหญ่ลูกแบบนี้นะห้องเลิกเท่าไหร่
อืมอืม เออ เออห้องเลิกนี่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 ห้องอยู่นี่
อืม
นะ
ตรง
ค่อยก็ฝันเห็นอัน
เออห้องเลิกจนว่าอันคันเฮาลงไปน่ะไว้เว้ามันก็กล้องพุ่นเดียว
เออ
ดึงเค้กเข้าใส่เนี่ย
เลิกเถอะเด้อเลิกลงไป
ตากินน้ำตากินน้ำอยู่ในห้องหั่นล่ะ
อืม
อืม
มันไหลลงไปห้วยบางซ้ายนะห้อง
ไปซื้อหน้าหน้าข้าวความสะอาดเลยครับแม่
เออ
อืม
มาหลอกน้ำมากินเผาปลาเซอร์มองนั่นไป
อืม
นี่
เออ
เอา
เลี้ยงปลากระโหก
นี่นี่นี่
แม่นมันมีปลากระโหก็มีอยู่
เอาเอาเอาหม้อใหญ่ๆเซ่
ใหญ่นะ
บ่
หม้อใหญ่ๆ
เราซื้อเค้กใหม่แล้วเค้กที่มันเค้ก
คือมองคือมองตัว
เผากินได้
อันนี้อีขวดมันมันเหมือนเลย
เดียวกินพ่อเลย
เชี่ยแม่สิบ้าง
มา
พอดีเฮ็ดการเกษตรนี่ล่ะ
มาปีใหม่มานอนคืนมันจังสิได้กิน
ซอยเดียวละกับอันลูกชายนะ
ตอนนี้เอสเอสแค่ให้มีความสุขไม่ได้
เออ
ทะเยอทะยานเลยตอนนี้นะ
อาจจะย่าเลี้ยงหนูแล้วบ่
เอสปูหันปูนี้ก็มีความสุขเลยฮะ
ย่าเลี้ยงหนูแล้วบ่
มีอะไรงาม
อย่า
อย่าเด้
หญ้าแล้วเลี้ยง อันนี้
มันวิทย์หลาย
อันนี้ข้อหนูทั้งเบิดเลยนะ
มันเมื่อย
บ่
อะไร
อืมหญ้าข้อหนูทั้งเบิด
มันเมื่อยก็เลี้ยงงูเลยเขาก็
มันเหมยเออพอกระเทาเลยเด้
หมูก็เลี้ยงไม่ได้กินไม่ได้เลี้ยงขายเลย
เต็ม
ตาย
เลี้ยงไว้
เต็มคือเต็มติ๊กต็อกก็ได้
เลี้ยงง่วยตัว
หนูอะไร
เก้า
แปด
เลยหมด
งัวเก้าตัว
เก้าตัว
ว่าเค้ก
แต่ก่อนอ่ะมันสิบกว่าตัวขายออกไปสี่ตัว
ที่เลือกแพะเจ้าเลี้ยงสัตว์ตา
แพะแพะ
เก้า
แค่ไหนนุช
นะ น่าแต่เอาเฮ้ยนุ่นเบิดละ
บ่
มันเมื่อย
อืม
ทั้งหมูทั้งไก่ทั้งงัว
เมื่อยทั้งมันแพ้เบิ่งทรงมันก็แพ้แพ้อยู่ดอก
เออ
ตาย
อืม
มันเป็นไข้เป็นจามเป็นไอ เป็นจามเป็นไออยู่
อืม
อืม
เอาสิแพ้แพะอ่ะ
แพ้ขนแพ้ขนแพะแพ้เหี่ยวมันมันแสบหูดัง
อืม
ไอ้ตายเดี๋ยวเลี้ยงง่วงคือเก่าวะ
ตายก็เลี้ยงงัว
ฮะ
เลี้ยงงัวแล้ว
ตายก็เลี้ยงงัว
งัวมันก็สี่ตัว
อืม
อันนี้
ตายเป็น
หน้าไอ้ตายก็หยุดลงทุน
ตายมันเป็น
ตอนนั้นเห็นตัวเดียวเนี่ย
ลูก
ที่เราบอก
สี่นี่สี่โต
พอละเลี้ยงงัวกับบ่เพว่า
มันออกลูก
บ่ออกลูกจักเทื่อ
ว่าแม่นข้ามหม่องสิมานำมื้อนี้
ซื้อมาเสีย
บ่
ฮะ
มันไปซื้อมา
ว่าแม่นคะ
พ่อค้า
มันเพิ่นบ่งัวให้เลี้ยงงัวให้
ตอนนั้นเห็นว่าซื้อมาตัวเดียว
ฮะ
งัวงัวสามตัว
บัดนี้
เอาไปเลี้ยง
บัดนี้มีมามันก็ก็ซื้อเอาตัวเนาะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นไปเพิ่นไป เพิ่นไปเลี้ยงงัวบ่
สองหมื่น
เออ
มีออกไหน
อันถ่ายรูปน้ำแหน่จักหน่อย
ฟังบ่
ตายหนูน้ำตา
เออ อืม
โอ้ย
เอาบ่
โอ้ยเจ้าจะสิว่าหลานเจ้าเนี่ยเราเป็นแม่ใหญ่เจ้า
หลานน่ะเนาะน่ะบ่าวเนาะ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
น้องน้องอีแม่เนาะน้องอีแม่กันน่ะบ่าว